ทำไมผมฟังเพลงคลาสสิกอัลบั้ม The Greatest fifty Piece Classical Music ของ London Philharmonic เป็นแค่ สิบหก บิต แต่ทำไมรู้สึกว่าเสียงดีกว่าเสียงเพลงเดียวกันในอัลบั้มอื่นที่เป็น ยี่สิบสี่ บิตครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า High Resolution น่ะมันเป็นแค่เรื่องนี้จริงๆผมคุยไปแล้วนะ ในเรื่องว่า High Res สำคัญยังไงอะไรเงี้ย คือมันเป็นแค่ High Resolution เนี่ยมันเป็นมันเป็นกระจกบานใหญ่ๆ มันเป็นมันเป็นคือ High Res เนี่ยนะครับ บอกเลยว่า High Res เนี่ย คือคำว่าเสียงดีไม่ดีอ่ะมันไม่ได้แปลว่า High Res แล้วต้องเสียงดีนะ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราให้ให้ให้เพลงมาเสียงดีท่านผู้ชม High Res เนี่ยอยู่อันดับท้ายๆเลยนะ อันดับต้นๆคืออะไรท่านผู้ชมทราบไหมครับ Recording ครับ Recording ถ้าถ้าต้นทางบันทึกเสียงมาดี แล้ว Mixing ดี Mix เสียงดี Balance เสียงดี คือท่านผู้ชมลองไปดูอัลบั้มที่เป็นพวก Audio File อะไรพวกนี้มันจะมีตำแหน่งหน้าที่อยู่อยู่หน้าที่หนึ่งคือ Balance Engineer Mixing Engineer Recording Engineer Balance Engineer Mastering Engineer ยังไม่มีใครพูดถึง High Res เลยนะ จุดสำคัญของการที่ทำให้เพลงมันเสียงดีครับ อยู่ที่การบันทึกเสียงอ่ะจริงๆ มันอาจจะย้อนไปอยู่ที่ performance perform ของของของศิลปินของนักร้องนักดนตรีก็มีส่วนทำให้ดีไม่ดีด้วยนะ บันทึกมาดีหรือเปล่า ไมค์ที่ใช้การวางไมค์บันทึกมาแล้วมันเป็นลายลายใช่ไหมมันเป็นลายบางอันก็บันทึกมาเป็น multitrack ทำยังไงว่าให้มันมาผสมเสียงมา mix เสียงออกมาแล้ว สามารถดึงเสียง balance เสียงออกมาแล้วกลมกล่อมฟังดี อย่างที่อย่างที่ engineer อยากอยากจะให้เราได้ยิน mastering ทำยังไง เห็นไหมเรายังไม่ได้พูดถึง High Res เลยนะ High Res เนี่ยมันเป็นแค่ช่องทางหนึ่งในการปล่อยของดีๆ แบบนั้นออกมา คือถ้าเรามีเนื้อเพลงหรือว่าไฟล์ที่มันดีมากๆ จากการ mixing จากการ balance มาเนี่ย mix ทุกอย่าง record ทุกอย่างมาดีอยู่แล้ว ถ้าเราปล่อยไอ้เนื้อตรงนี้ไปแบบไปในรูปแบบของ High Res คนฟังก็จะได้ฟังอะไรที่มันใกล้เคียงสตูดิโอมากที่สุด แต่ถ้าเราอยู่ในยุคที่เป็น ซี ดี สมมติ engineer บันทึกมาอย่างดีเลย สุดท้ายเนี่ยจะต้อง down downsampling ทุกอย่างลงไปแค่ สิบหกบิต สิบสี่จุดหนึ่ง ความดีตรงเนี้ยสตูดิโอตรงเนี้ยความดีที่มันอยู่ในสตูดิโอตรงเนี้ยมันก็จะถูกลดทอนลงไปท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าช่วงแรก ๆที่ High Res โฆษณาหรือโปรโมทความเป็น High Res เนี่ยคำพูดหนึ่งที่มักจะเราเรามักจะได้ยินก็คือ คุณจะได้ยินเสียงเหมือนอย่างที่ engineer ในสตูดิโอได้ยิน ก็คือว่าเรารู้อยู่ว่า engineer ในสตูดิโอเนี่ยเขาทำ master เขาทำต้นฉบับเขาทำด้วยด้วยไฟล์ที่เป็น High Res อยู่แล้วแน่นอนว่าจะเป็นอนาล็อกหรืออะไรก็ตาม เขาทำที่ความละเอียดสูงๆ อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วพอเขาไปปล่อยลงไทลงปล่อยลง Spotify ปล่อยลง TIDAL ก็เขาก็ลดทอนตามที่แพลตฟอร์มนั้นๆ จะรองรับอยู่นะ Spotify ก็เป็น Lossy Compression สามร้อยยี่สิบ กิโลบิต per second ไม่ใช่ wave ไม่ใช่อะไรด้วยนะครับ ก็ต้องถูก compress ไป แต่เขายังมี master ของเขาอยู่ การที่เขายอมปล่อยไฟล์ Hi-Res ออกไปตามสตรีมมิ่ง การที่เขายอมขายไฟล์ Hi-Res ก็คือเขาพยายามทำให้เราได้ยินเสียงที่ใกล้เคียงกับ engineer ในสตูดิโอมากที่สุด มันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะกักไว้แค่ไหนด้วยนะ ส่วนหนึ่งนะเออถ้าเขาปล่อยเต็ม เราก็จะได้ยินเสียงที่ใกล้เคียงเขามากที่สุดนะครับ นั่นคือประโยชน์ของความเป็น Hi-Res Hi-Res ไม่ได้แปลว่า Good Sound Hi-Res คือการเปิดโอกาสให้ Good Sound มันมันมันดีที่สุดเท่าที่มันควรจะเป็น คือถ้าเป็นในยุค ซี ดี เนี่ย อย่างที่บอกนะ master ทำเป็น ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด master ทำเป็น ยี่สิบสี่ เก้าสิบหก สุดท้ายพอจะปล่อยเป็น ซี ดี ปุ๊บ กูต้องทำทุกอย่างให้เหลือแค่ สิบหกบิต สี่สิบสี่จุดหนึ่ง มันคือการลดทอนคุณภาพตัดข้อมูลทิ้งไปตั้งเยอะแยะนะครับ ไอ้ที่เราได้ฟัง ซี ดี ก็คือกากากหางหางของสิ่งที่มาอยู่ในสตูดิโอ นั่นคือความหมายของว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนผ่านจากยุค ซี ดี Quality มาเป็นยุค Hi-Res พอเข้าใจใช่ไหม Hi-Res ไม่ได้แปลว่า Good Sound ถ้าเกิด Recording Mixing Engineer Balance Engineer ทำงานสัวๆห่วยๆออกมา ความเป็น Hi-Res ซะอีกอ่ะ มันจะยิ่งฟ้องความห่วยตรงนั้นออกมา พอพอเข้าใจความเป็น Hi-Res ไหมครับ มันจะยิ่งฟ้องความ เอาง่ายผมยกตัวอย่าง ทุกวันนี้เราดูเราดูเราดูภาพยนตร์เป็น Full เอช ดี เป็น โฟร์ เค ใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมลองนึกถึงเอาผมยกตัวอย่างหนังที่เราไม่ชอบสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะผมผมไม่อยากไปพาดพิงใครนะ ยกตัวอย่างหนังหนังกากๆอ่ะหนังกากๆสักเรื่องนึงที่ดาราเล่นแข็งโป๊กเลย ถ่ายทำแสงสีเน่าๆ บทไม่สมจริง อ่า ซี จี ปลอมๆ ถ้าเราเอาหนังเรื่องนั้นนะมาทำเป็น โฟร์ เค แล้วแล้วเราดูที่บ้าน เหมือนกันเลย ความเป็น โฟร์ เค ไม่ได้ช่วยอะไร กับฟ้องความห่วยตรงนั้นอะออกมามากขึ้นโห ซี จี มึงยิ่งไม่สมจริงใหญ่เลย เพราะมันดูในจอที่ชัดขึ้น พอไม่ทราบเปรียบเทียบอย่างนี้พอจะเข้าใจได้ไหมครับนะครับพี่เอ็มพอมีแนะนำอัลบั้มเพลงคลาสสิกหรือเพลงบรรเลงใน TIDAL ที่มีคุณภาพอัดดีๆไหมครับ นี่ครับ ติดตามช่วงอัลบั้มแนะนำประจำสัปดาห์ครับ ผมทยอยเอามาเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายของรายการคุยได้คุยดีทุกสัปดาห์ ช่วงสุดท้ายของเราจะมีช่วงอัลบั้มแนะนำประจำสัปดาห์ บางครั้งผมก็แนะนำจากแผ่นเสียง บางครั้งผมก็แนะนำจากแผ่นซีดี บางครั้งก็แนะนำจากแผ่น เอส เอ ซี ดี บางครั้งก็แนะนำจากสตรีมมิ่งครับ หลายๆครั้งก็มาจาก TIDAL นี่แหละครับ ต้องติดตามไปเรื่อยๆครับ ผมไม่สามารถนั่งฟังทั้งวัน แล้วก็นั่นหยิบจับมา มีครับ มีเยอะด้วย มีเยอะด้วยนะครับ หรือแม้บางทีเวลาผมเปิดอัลบั้มลูนลองดูอัลบั้มที่ผมกด favorite เอาไว้ บางทีมันขึ้นขึ้นบนหน้าจอ พวกนั้นแหละ ผมก็เลือกมาฟังนะครับ พอเข้าใจ ไม่ทราบเมื่อกี้ผมอธิบายไปยืดยาว พอเข้าใจไหมครับ